คือ เรียนประถมศึกษาโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์นะคะตั้งประถมมัธยมนะคะ
หมื่นสอง ไม่ไม่
แล้วก็ปริญญาตรีที่คณะครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษโสตทัศนศึกษา
ในตัว รูปที่มันดีไซน์ให้
ก็เรียกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชยง
เสร็จแล้ว
รุ่นแรกปริญญาตรีเพราะอาจารย์ชยงเนี่ย โฆษณาชวนเชื่อนะคะด้วยการร้องเพลงกล่อมพวกเราทุกวันตอนเที่ยงนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากโทภาษาไทยเป็นโสตทัศนศึกษาจึงมีวันนี้มานั่งอยู่ที่นี่ไม่งั้นก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ดีไซน์แล้วส่ง ตารางเมตร เนี่ย
แล้วก็เมื่อจบปริญญาตรีก็ต่อปริญญาโทโสตทัศนศึกษา
เนี่ยตรงนี้สองหมื่น
แล้วก็เข้าเป็นอาจารย์นะคะแล้วก็เรียนปริญญาเอก
มันจะเสร็จตอนที่ผมไม่อยู่ ให้ป่าปูน
ทางด้าน Instructional Design and Technology ที่มหาวิทยาลัยไอโอวานะคะ
แต่ special คือ
แล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์จนทุกวันนี้
ไม่มีไม่มีห้อง
ก็นับเวลาเข้าดาวเกษียณแล้ว
ไม่ เสร็จเป็นสอง
นะคะ
เหรอ
ปัจจุบันเป็นหัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาของคณะครุศาสตร์นะคะ
ยังไม่พอ
ค่ะ
มีเงินวินาศร้อน
ขอบคุณนะคะ